เซรั่มน้ำกุหลาบจากแบรนด์ไมค์ครับเอาของดีมาให้จวดครับเนื่องจากก้องห้วยไร่เป็นคนที่เดินทางบ่อยนะครับพักผ่อนน้อยแล้วก็ เวลากลางคืนเนี่ยทำงานกลางคืนนะครับเหตุงานกลางคืนกลางเว้นนอนนะครับเพื่อให้สุขภาพผิวไม่ค่อยดีแล้วครับเป็นคนมาขี่มอเตอร์ไซค์ครับ ขี่ไปพร้อมตากแดดไปน้ำหน้าแหล่หน้าดำครับทีเนี้ยเวลาไปกองถ่ายก็จะเจอปัญหาคือ เวลาช่างแต่งหน้าเขาจะชอบบอกผมว่าผมเป็นคนที่แต่งหน้าเขายากมากนะครับหน้ามันจะแห้งกร้านนะครับก็เลยมีรุ่นพี่นะครับเขาแนะนำมาบอกว่ากล้องไปหาซื้อมาใช้หน่อยนะครับมันเป็นเซรั่มน้ำนะครับข้อดีของมันคือมันไม่เหนียวเลยหนะเลยครับนี่ผมสามารถทาได้เยอะๆเลยนะครับโดยเฉพาะวันไหนที่ผมออกไปลุยกลางแดดหรือว่าออกไปเล่นกีฬาเยอะๆอย่างเงี้ยมันทำให้ผมรู้สึกว่า มันไม่เหนียวมันมันทาแล้วมันสบายหน้ามันเบาหน้านะครับแล้วก็ผมใช้มาประมาณ สามสี่ เดือนแล้วหมดไปประมาณห้าขวดครับไม่เปลืองมากถามว่าแพงไหมขวดเดียวเนี่ยผมซื้อมาสองร้อยเก้าสิบทีนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษถ้าเกิดว่าผมซื้อสองขวดเขาให้แค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นครับถือว่าพี่น้องครับ บ่ต้องห่วงเรื่องใครก็ตามที่คิดว่าตัวเองอุ้ยใส่ได้เพราะเนาะเพราะว่าหน้าตาแพ้ง่ายผิวแพ้ง่ายนะครับอันนี้คือใครที่ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ปกติเลยนะครับและที่สำคัญมีอย.สามารถตรวจสอบได้นะครับจังใดฝากพี่ฝากน้องครับเป็นผู้ใดอยากหนาอ่าบ่เป็นฝ้านะครับหนาลูกของคนกระชับคือกล้องไว้ได้ยังไงกับมาใส่น้ำกันครับผมนี่เลยนี่เซรั่มน้ำครับผมนี่น้ำกุหลาบนะครับ ไหลย่วยย่วยครับเออ สบายปรือครับผม จวดไปครับผมพี่น้องครับจวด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  ถึงทางอยู่หรอเออถึงทางอยู่ <laughs>